สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อโดย
สวัสดีปะลุง
สบายดีปะ
โดยนั่งลงลูก มื้อนี้มาเยี่ยมยาม ลูกๆหลานๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีข่าวดีเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบอกขอบใจแม่แพรหลายๆที่ฝากเงินมาให้ลูกหลาน ซื้อมัน เพิ่นให้ซื้ออันลำมันมาปลูกโดย
ขอบมุกขอบใจหลายเด้อแม่แพรที่ฝากเงินมาให้ร้านได้หับแล้ว
โดย 2,000 บาท
ร้านก็สิไปซื้อลำมัน
โดยเพิ่นให้ซื้อลำมัน
2,000ปะลุง
เห็นปลูกมันผัดมันน้อยเนาะ เพิ่นก็เลยอันฝากมาอีก เพราะว่าลำมันก็บ่พอ
ลำมันก็แพงลำหนึ่ง2 บาทปะลุง
แม่นแม่น ลำ2 บาทบ่
โดยขึ้นแล้ว
โอ้โตขึ้นแล้วเนาะ น้ำมันขึ้นสินค้าขึ้นทุกอย่าง โอ้ย ขอบอกขอบใจแม่แพรหลายๆเด้อที่เมตตาครอบครัวลูกหกพี่น้องเอ้ย
ขอมุกขอบใจหลายเด้อแม่แพรที่ฝากเงินมาให้ร้านซื้อลำมันก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
เนาะ โดย โดยสาธ
สิ่งใดคำกำลังไล่เทมาหามเจ้าเด้อ
ุ สาธ
สิ่งใดุขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อแม่แพร
โดย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ว้าวก็ว้าวโคตร
โดย สาธุ
ขอแห้ง
<laughs> ไผก็เป็นหวัดมาหน่วยพาดมีแต่ผู้เจ็บผู้ไข้
ปติก็ยังไอเมื่อคืนนี้แม่แพร
นั่น
มาแต่เฮิงแหละปะอัน
พติก็ไอมาได้2 มื้อ 3 มื้อนี้ แต่บ่ได้ขึ้นมาส่วนหลายบ่มีเวลา บ่ได้มีฮอดเวลามาผัดมาน้อยมื้อ พักโรงเรียนแล้วก็มา
ร้านซื้อแล้วก็บ่พอแล้วก็เลย
อื ม
มันบ่พอหลายปะลุง
อืม
เครื่องหนึ่งไปทีมเครื่องหนึ่งไปเอา
อืมโยเนาะให้ได้ซะ
ถึงเครื่องนึงเอาปะลุง เพราะว่าป้ายมันก็เนาะ
แม
ป้ายมัน่ก็บ่
น
หน้าเครื่องหนึ่งให้ตีน
ได้มันก็
อืม
แห้งเหี่ยวเขาแล้วก็เลยบ่ได้
อืม แม่น
แต่นี่ก็บ่มีร้านก็น้อยๆก็เอาปะลุงหาแค่สิเป็นหัวบ่เป็นหัวร้าน
อืม โยเฮาได้ซื้อแล้วเนาะเลือกก็บ่ได้
โดย
เพิ่นให้แนวใดเฮาก็เอาแนวนั้น
โดย
เนาะเอาล่ะเอ้ยมาบัดนี้นะอุ้ยลุยได้พ่อ
สวัสดีทุชาปะลุงไว้ทุชาเด้
เธอช้าลูกเอ้ย
มาลูกเอาไปเลือก
สั่งได้พ่อ พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ไปเลาะเบิ่งสวนมันเพิ่นเนาะว่า เพิ่น
ที่ร้านปลูกก่อนนะปะลุง
ยังหลายยังน้อยส่ำใด
กำลังขึ้นกำลังงามปะลุงเพราะว่า
พอดีเนาะฝนตกว่ากี้หั่นน่ะ
ฝนตกมาใส่ช่วงนั้นร้านก็รดน้ำ
แม่นเอ้ยสุซาผู้ อ้า
ทุชาปะลุงไว้ลูกทุชาแม่แพ้เด้อ
ยสุซา
ขอบใจเด้อแม่แพ้
เอ้ ยขออกขอบใจหลายๆเด้อแม่แพ้อยู่ดีมีแฮงเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา บัดนี้เฮาก็สิไปเลาะเบิ่งลำมันป้าแพตตี้
ไปเลาะน้ำมัน
เลาะเบิ่งลำมัน
ครับ
โตสวนมันผู้ป้าลูกย่าง
น้ำมันอยู่เนื้อกะ10 10ลำนะ10,000
เออ ป้าโตเนาะ โอ้เบิกเบิดนี่
ต้นนั้นก็งามคือกัน
มีแต่ผู้เจ็บผู้ไข้พี่น้องเอ้ยมากะ
ใส่ตัวบักใหญ่
เป็นไอ เพิ่นก็บ่ให้ใกล้ลูกหลานเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> ย่านอันติดพยาธิ ติดพยาธิหยังไอนี่แหละพี่น้องเอ้ยป้าโตนั่นแพตตี้เพิ่นไอแล้วบัดนี้ ผู้รีบปรับเลยเนาะ ผู้รีบปรับ ฝน วันฝนตกมื้อนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อนี่นะ โดย จ้า เอาจากคุณลกมันลูก โดย แม่นแม่นแม่นดีใจนำอันนี้ก็ได้
เสียบมัน
อยากได้อยากมีก็ดีใจนำ โดยแม่น โดย
ก็มันไม่แพ้พอ
แม่นแม่น โดย
แต่ไม่แพ้ฝากเงินมาให้กันสิได้เทศแม่แพ้
<laughs> แม่แพ้ฝากเงินมาให้ก็สิได้แท้แม่แพ้มาฉันน้องแนนว่ะ โดยบ่เป็นหยังเข้าใจอยู่ อันพอลูกหกเพิ่นก็เป็นไข้ ทั้งไข้ทั้งไออ่ะย่างลูกย่างย่างย่าง งอนยิ้มดู <laughs> อ้ายบ่ยิ้มเลยพูดไปน้ำกับแพทย์ แพตติพูดไปย่างลูก พูดนางพูดกับแม่นพี่น้องเอ้ย บุกเบิกนี่เท่าไรบุกเบิกนี่
อ้ำใกล้ชิแล้ว
เออมันก็พอบุกเบิกแล้ว3-4 พันจำนี่นะ นั่นล้มแล้วผู้ เอ้ยผู้สาวล้มแล้ว โต โอ้เนาะ โอ้มีบ่อยู่พุ่นน่ะ ปลูกแล้วหรือยัง
งามคือแนวนี้
งามคือเดี๋ยวนี้เลยโอ้
แต่บ่ได้หุดน้ำตัวนี้นะหุดนะ
เออตัวนี้นะพอน้ำ เฮ็ดอะไรหดอันนี้ฮับ
ได้อีกต่อสยา
ให้มันไหลตามอันนี้เลยติ เฮ้อ ใส่ เออไปไป ป้าตัวเนาะน้องนี่นะคันเถิก เฮ้ยยานชุดงามเปียกมันบ่เปียกแล้วลูกฝนบ่ได้ตกย่างย่าง ผู้ไปย่างไปผู้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> เอ้า คือบ่เต้นจ้ะเอ้า มาแต่ห้องเพลงโกโกวาเต้น เอออยู่พุ่นเนาะ เบิดนี่เท่าไรอันนี้นะ
หมื่นป้ายหัวปะ น้องก็ได้เงินน้ำลูกแล้วแหละ จะว่ายุบหันยุบนี่หันชื่อลำนะกะเฮาบ่มีเนาะ
เออ แม่นหั่นแหละนะ
บ่เฮ็ดหากอยากปลูก
อืม
เห็นหมู่ปลูกก็อยากปลูก
แม่นแม่นแม่นดีแหละอยากได้อยากมีนะก็ได้ดีใจนำ ย่างลูกย่างลูกไปแพตตี้นะเห็นบอกไปแพตตี้นะ
เสียบหมู่ก้อนนี่ซื้อ1,000นะได้ในเดียวนึงค่ะ
อื
พอพ่อฉันได้ค่ะ
ม
ไม่ใช่ได้แหละในเดียว
เออข้างโทษแต่ข้างนี่เนาะ
เนาะ
เออ
ผัดอยู่พุ่นเด้ก็ยัง
อืม
อยู่อันหน้าอันต่อเขาไม่มีฮะเด้
เอออยู่พูดนะ
หน้าหันแล้วก็ยังฮักอะไรเป็น10ปลายคู่นะคะออกหมดแล้วไปเบิ่งมานี่นะ
เออ
วัวควายก็วนแน่หันก็อย่าไปเฮ็ดหัวกับปะนะ
อืมอืม
เดี๋ยวได้ละมันแล้วอยากเสีย
แม่นอะไรนะ
ถ้าแม่นนั้นค่อยได้ละมันนี่มันมื้อหนึ่งกับเพิ่งคือสิแล้วนี่
อืม
ขนาดว่าเสียเขาบ่มีเขาก็เสียไว้ได้แต่
หอดแล้วเออตู้ มาเห็ดขักเนาะคันก็สูงเนาะ ห้องนี่ เออแม่นแม่นมันหยุบลงเนาะ เออเออแม่น อืมแม่น ฮะตู้องุ่นล้มเด้อลูก แล่นโลดแล่นโลด ล้มเด้อ อาแคนเป็นอะไรลูกข้างน่ะ หึใช้เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งดูค่ะ ข้างไอ้แคนน่ะเป็นผี ตัวมันใหญ่หนึ่งเจ็บเบ้า เจ็บ กินแต่ยาแก้ปวด กินยาแก้ปวดร้ายกับแพ้มาขลังนะ อ่ะปูนทาน้ำปูนเขี้ยวอ่ะ เกิดไปใช้แคน เกือบขาดแล้ว <laughs> โอ้ยเกือบขาดแล้ว ฮ่าตัวนี่นี่พี่น้องเอ้ย ความดุความหมั่นความอยากได้อยากมีของพ่อลูกคก นั่นดิ ความอยากได้อยากมีของพ่อลูกคกพี่น้องเอ้ย ครอบครัวเพิ่นนะผู้น้องนั้นหอด มันแล้วไปย่างลูก ผู้ย่างไปนำไอ้นั้นผู้ลูก ย่างไงไหม อือไปไป <laughs> โอ้อันนั้นนะฮอดมันแล้ว มาเลาะเบิ่งสวนมัน ยังบ่พอก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย สรุปมันมีแต่ตัวนี้ แถวนี้นะ ยังบ่ทันได้ปลูก ปลูกแต่ตัวนี้กับแคมเทียงหัน 2,000นี่สิพออยู่บ่ ยังบ่ส่งเด้2,000นี่เด้หึ แบะผัดหมักเนาะ
มันพร้อมขึ้นใหม่ วัน สวย
โอ้
อันนี้ร้านบริหดน้ำปะลุง
กำลังเริ่มงาม บ่ได้หด
โดยพ้นตกเลยมันแตกขึ้น
แม่นบ่หดก็ได้
องุ่นจับองุ่นได้
เพราะว่ามันเป็นดินทราย
แม่นแม่น
มันกระซุ่ม
แม่น เขาเฮ็ดร่องคักเนาะ
เนี่ยยกเต้ามันได้
กำลังเริ่มเลยโดย
นี่ก็มาขอบคุณกับลุงบอยที่ว่า
ฮะเพติลบอีกนะ
ปลุงมี เมตตาได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์นำสู่ที่ว่าเงินเหลือเฮ็ดเหล้า
โดย
ร้านก็ได้มา ได้
เงินเพิ่นเหลือเฮ็ดเหล้า
สะพานบุญเก็บไว้ให้ร้านก็เลยว่าคิดว่า เอาเงินตัวนี้มา ลงทุนปลูกมันปะลุง
แม่นแม่นแม่น
ร้านก็อยากได้ให้มีเงินเก็บไว้ให้ลูก
ยินดีนำ
ร้านก็เลยคิดแบบนี้ ตอนนี้ก็
โดย
ร้านก็ปลูกมันกำลังเกิดปะลุง
โดย
แต่ลำมันก็บ่พอเดี๋ยวนี้ยังอยู่ประมาณ5,000ลำร้านก็บ่มีเงินเพราะว่าลำมันก็
อืม แม่นแล้วมันแพงแม่นความ แล้วมันแพง
แต่สิ่งที่เหลือก็คือลำมันนั่นแหละปะลุงใช้สำเร็จแล้ว
แม่นแม่น อืม
กับ ปุ๋ยกับร้านก็สิบ่ใช้หลายปะลุงแบบว่าแต่จุดนั้นก็คือลำมันปะลุง
แล้วมันบ่พอเนาะ
โดย นักใจร้านก็ ร้านก็บ่สบายแน่ปะลุง
แม่นบ่สบายบ่ครอบครัวเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เศร้าไวๆ
คือเห็นนั่นแหละ
หายไวๆ
ร้านก็ถ้าได้ก็ได้มักได้ผลร้านก็สิเก็บเงินก้อนนี้ไปให้ลุงบอยเก็บไว้
แม่นแม่นแม่น
ให้ เพื่อว่า
อืม
มีแนวอยากเฮ็ดเขาได้สมความหวังก็ คือเด็กๆนี่แหละลูกผู้ขาและก็ผู้ขานี่
แม่น
ร้านก็ฝากเพื่อครอบครัวให้สมกับป้าลุงที่ว่าได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์
ป้าพูดตกแล้ว
แม่น
นำสู่ร้านผู้อยู่ทางนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อป้า
ไปหยิบไปหยิบมาเลย องุ่นมาได้
โ
ลุง
มา
ดย
องุ่นสุดพระกวาจะเปียกแล้ว
คุณให้อยู่ดีมีแรง คุณมีความสุขความเจริญเด้
เนย สาธ
อุ ขอให้ร่ำให้รวยเงินทองหลั่งไหลมาหาหมู่เจ้าเด้อหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทั้งแม่แพ้พร้อมแล้วก็เบิดสุขุสุคน
สาธุ โดย
ร้านผู้อยู่ทางนี้ก็คิดฮอดคิดถึงคือกันลุงบอยก็ร้านก็บ่สบายเนี่ยบ่ได้ไป
โดยโดย
ตาบอกคือ
กับ ปลูกมันปะลุง
แม่นแม่นแม่น
มันแห้ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไปเฮากลับไปทางพุ่นแหละ เมื่อ ฝนกระตกพอฝนบาดนี้อ้าวฝนมาแล้ว อันนี้นะพี่น้อง อันเงินเรือที่ เพิ่นเฮ็ดเล้าหันเพิ่นก็มาลงทุน ปลูกมันพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่ว่าลำมันผัดบ่พอ เนาะ แม่แพ้เห็นอันลูกหลานอยากได้อยากมีแล้วก็ฝากเงินมาให้ซื้อลำมัน2,000 บาท แต่มาเบิ่งเนื้อที่แล้วนี่
ยังหลาย
คือสิบ่พอ2,000นี่ เนาะเพราะว่า มันแพงละมันนี่
น้ำมันเพิ่มขึ้นเลยปะลุง
ละมันแพงแล้วก็ลำนี่เขาเจ้าจะบ่ให้เฮาเลือกอีกละมันนี่เนาะ
โดยเพราะว่าน้อยร้านก็ได้เอา
อืมแม่น
เลือกบ่ได้ปะลูกน้อยๆขึ้นอันนี้นี่แหละ
แม่นแม่น
ร้านซื้อหากรนี่1,000 กว่าบาทกับบ่พอ
อืม
เพราะว่ามันน้อยเพราะว่าส่วนป้ายมันนี่ก็คือบ่ได้ปะลูกมันตายเบิด
แม่นแม่นแม่นตายแม่น
เลยได้แต่ทั้งเหงามัน
แม่น
แต่ร้านก็ตัวใดน้อยก็จะเป็นก็ได้เอาค่ะ
โดยแม่น
เป็นหัวบ่หรือบ่เป็นร้านก็บ่ฮู้
ไอ้โอ้ยสั่งดิ ไป เพราะว่า นี้ในบ่อนเราเห็นนี้ก็ฝากเบิ่งนั่นยังบ่ทันได้ปลูกนี่ เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ มันคือกระเป๋า
ยังหลายใดบ่แม่นว่ายังน้อยใดอันนี้นะซื้อเท่าไรมันละมันครั้งนี้นะ
ทางนี้ได้ลำละบาท แต่เดี๋ยวนี้มันเพิ่มขึ้นแล้ว
อื ม
ประมาณลำหนึ่ง 2 บาทลุง
ลำสองบาทเป่า กูว่า
แม่นหั้นแหละ เดี๋ยวนี้นะแฮงอันนั้นแหละ
โทรถามกระเจ้ามันนี่ก็ว่า
แสดงว่าเนื้อที่นี่มี
15ลำบ่10ลำต่อ15,000กีบ
10ลำต่อ15,000
โดย อยู่ทางเหนือใช้กระเจ้าโทรมา
<laughs> พูดโตเนาะ ไม่ธรรมดา เนื้อที่น่ะมี แล้วก็ ล่องในไทยแล้วแล้ว แต่ขาดลำมันบาดนี้พี่น้องเลย
หน่อยเนาะปะอัง
เอา เอางาน ผู้อย่างนึกไอ้แน่นผู้ลูก
มาพี่
อย่างนึกไอ้แน่นอะ
จับเอาน้องเลยลูก
อันอย่างนึกไอ้แน่นลูก
เอาน้องมา
อ่ะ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 อืมอืมอืม อืมจับเอา พี่น้องเอ้ย นี่สังเกตเบิ่งเนาะ โอ้ ล่องก็เจ้าเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ความอยากได้ของอยากมีของเขาเจ้ากับ เขาเจ้าก็ บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยอยากได้อยากมีบ่แม่นเขาเจ้าสิขี้คร้านเนาะเขาเจ้าก็ดู แต่ว่าขาดทุน พี่น้องเอ้ย เนี่ยเนาะแถวนี้แถวนั้นแถวนั้นยังบ่ได้ปลูก ละมันบ่มีแต่บุกเบิกก่อนแล้ว ไป ไปย่าง อย่าลืมพี่น้องเอ้ยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้อง นะ เพราะว่าครูอัมก็ บ่ได้ลงมาบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย เนาะ มากับบ่มีฮอดเวลา อย่าหยอกกันลูกอย่าเหตุกันเดี๋ยวนั้นลูก บ่เหตุกันเดี๋ยวนั้น อย่าลืมพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูอัมพี่น้องครอบครัวลูกหกเป็นครอบครัวที่ขยันพี่น้องเอ้ย โดยน้องแพตตี้ โดย โดย ก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยครอบครัวเขาเจ้าก็ได้เนาะ เสมอต้นเสมอปลายโดย เสมอต้นเสมอปลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้นำกันครอบครัวเขาเจ้าในเวลานี้ในตอนนี้ก็ บ่สบายเบิดครอบครัวพี่น้องเอ้ย นะ และตอนนี้เป็นนักแฮงก็คือ พ่อลูกหกเป็นนักแฮงเพิ่นก็เลยบ่อยากใกล้ร้านเพราะว่าครูอัมได้เอาองุ่นมานำแล้วก็เลยยัน มันองุ่นติดไอน้ำติดหวัดน้ำ แล้วก็แพตตี้ก็เป็นไอเมื่อคืนนี่ก็ได้เนาะ
ไอ้ร้านก็จะเอาโจ๊กไปอัดทางก็เปลือกไว้เมื่อคืนบ่เห็นหู
อืม อืม
เพราะว่าโคมกับ อันที่แนวเสียบน่ะเสียบบ่ได้เลยไฟบ่เข้า
เอออืม
ก็เลยโคมก็ตายเบิด
อืม <laughs> มีแต่แนวเนาะโอ้ยปะ อย่าลืมพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสบายดีจ้า
สบายดีปะลุงสบายดีมีแฮงเด้อปะลุงเด้อ
โดย โดย สบายดีจ้า งุนสบายดีลูกสบายดีป่ะลูกอะ มาแล้วลูกจ้าสุดกะกะว่าที่หนูอยากได้